สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูเศษฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องนางสาวอบเชยที่ยังเหลืออยู่ หนังเรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกที่โรงหนังศาลาเฉลิมบุรี เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2512 นะครับพระเอกก็คือมิตรชัยบัญชา ส่วนคนนี้คุณชุมพรเทพิทักษ์นะครับ ส่วนดาราผู้หญิงคนนี้ก็คุณเมตตารุ่งรัตน์ กากฟิล์มเหลือมาสั้นๆ ประมาณ 11 นาทีนะครับ วันนี้เราจะดูกันทั้งหมดเลย นางสาวอบเชยเป็นผลงานการสร้างของนพรัตน์ภาพยนตร์ โดยคุณนพรัตน์ ศศิวิมลรักษ์เป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ ส่วนผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ก็คือคุณอนุมาตบุญนาค ฉากนี้มิตรชัยบัญชาพาคุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ มาจอดรถที่แถวแถวหน้าสน.หัวหมากนะครับ มองเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ แต่ว่าปี 2512 นั้น ยังเป็นส่วนหนึ่งของอาคารแสดงสินค้านานาชาตินะครับ ในเรื่องนี้มิตรชัยบัญชาจะแสดงเป็นรัฐเปรมสุรีนะครับ ส่วนคุณเมตตารุ่งรัตน์ก็จะแสดงเป็นกันเจียกนะครับ ก็เป็นคู่รักเก่ากันล่ะครับ แต่ว่ามิตรชัยบัญชาแต่งงานตามใจแม่แล้วก็เป็นม่าย ส่วนคุณกันเจียกหรือเมตตารุ่งรัตน์ก็แต่งงานไปแล้วก็หย่าร้างกันล่ะครับ วันนี้ก็นัดแนะกันมาเที่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าท่านได้สังเกตนะครับ มิตรชัยบัญชาลงรถแล้วก็ใส่แว่น แล้วก็จะมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่นะครับ แล้วมิตรชัยบัญชาถอดแว่นมองดู ผู้หญิงในรถเก๋งคันนั้นก็คือคุณสุทธิสาพัฒนุชนะครับ ซึ่งแสดงเป็นนางสาวอบเชย สาวใช้ในบ้านของมิตรชัยบัญชานั่นแหละครับ มาเห็น มิตรชัยบัญชาก็กลัวว่านางสาวอบเชยจะนำความที่ตนเองนัดพบกับเมตตารุ่งรัตน์ซึ่ง เป็นผู้หญิงที่คุณแม่ไม่ชอบนะครับ ไปฟ้องนะครับ ก็เลยอาจจะนั่งปรับทุกข์กันในฉากนี้ว่าจะทำยังไงดีนะครับ และฉากนี้มิตรชัยบัญชาก็กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็มาสะกิดสุทธิสาซึ่งแสดงเป็น นางสาวอบเชยนะครับ เป็นสาวใช้ที่ปลอมตัวมานะครับ จริงๆจะชื่อว่าปรัชนีอามทองนะครับ แต่ว่าปลอมมาเป็นคนใช้ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นอบเชย เห็นแล้วครับรอยลิปสติกที่เสื้อ มิตรชัยบัญชาก็บอกว่าเป็นรอยไฟแต่สุทธิสาไม่เชื่อครับ เปล่า <laughs> เห็นไหมครับ จะเป็นแม่เรียกหาแล้วนะครับ เสียงแม่เรียกหา กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ <laughs> ก็ไม่ใช่ต้องกลับมาแล้วค่ะคุณนายนะครับ ก็เลยแนะนำว่า ถ้าแม่เห็นรอยลิปสติกอย่างนี้ก็จับได้แน่ว่าลูกชายซึ่งเป็นม่ายนี่แหละไปติดพันผู้หญิงอื่น ซึ่งแม่จะไม่ชอบ ก็เลยถอดเสื้อออกนะครับ เพื่อที่จะไปซักแล้วเอาเสื้อตัวใหม่มาให้ใส่ คนที่ลงมาก็คือป้าหอมมาลีเวชประเสริฐนะครับ แสดงเป็นคุณนายลำดวน ซึ่งเป็นแม่ของมิตรชัยบัญชานะครับ รักลูกตามใจลูกนะครับแต่ถ้าเรื่องคู่ครองแล้วไม่ตามใจนะครับ หนัง16 มม.สมัยก่อนนั้น ไม่มีเสียงนะครับเวลาพากย์ก็จะต้องมีบทพากย์นะครับอย่างหนังเรื่องนี้เหลือมาประมาณ11นาทีนี้ก็ไม่มีบทพากย์แล้วครับแต่ว่ามีเรื่องย่อหนัง เวลาผมทำบทพากย์หนังผมก็ต้อง ดูหนังแบบนี้จนหมดฉากหนึ่งก่อนนะครับจนหมดฉากนั้นๆแล้วก็ จากนั้นก็มานั่งคิดว่าในแต่ละฉากนั้นตัวละครจะพูดครอบคลุมไปถึงเนื้อหาของเรื่องย่อไปถึงไหนนะครับ บางครั้งถ้าเราสามารถอ่านปากอย่างคุณนายลำดวน ที่กำลังพูดนะครับหรือว่ามิตรชัยบัญชา ที่ โคลสหน้าแบบนี้นะครับก็ต้องพยายามอ่านปากให้ได้นะครับอย่างน้อยก็ 50% ของปากที่พูดแหละครับ จากนั้นก็ดูความสัมพันธ์ของเนื้อหานะครับความสัมพันธ์ของตัวละคร ให้สังเกตอากัปกิริยานะครับว่าเช่นลุกขึ้นมาแบบนี้ อาการแบบนี้แสดงสีหน้าแบบนี้ ตัวบทพูดจะพูดได้แรงขนาดไหนนะครับ อย่างมิตรชัยบัญชาแสดงสีหน้าแบบนี้ก็จะต้องรู้นะครับว่า อารมณ์ของหนังอยู่ในอารมณ์ส่วนใดนะครับ ฉากนี้ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐคุณสุทธิสาพัฒนุชแล้วก็คุณมิตรชัยบัญชานะครับส่วนที่นั่งรอฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมแล้วก็ปราณีตคุ้มเดชส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นตัวประกอบไม่ทราบชื่อนะครับ ความจริงตอนแรกที่ผมเห็นเศษหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องนี้เหลืออยู่ประมาณ11นาทีนะครับแล้วก็เมื่อฉายดูแล้วปรากฏว่าเรียงเรื่องเป็นทางเดียวกันนะครับคล้ายๆเป็นม้วนที่ใกล้จะจบแล้วนะครับตอนแรกก็คิดว่า จะลองนำมาพากย์เสียงนะครับแต่ว่า คิดคิดไปก็เดี๋ยวเก็บแรงเอาไว้ทำหนังที่มีกระแสดีกว่านะครับเรื่องนี้เราก็ดูกันแบบ มีผมบรรยายประกอบกันแล้วกันนะครับเพราะว่า หนังจะอยู่ในบ้านนะครับมี outdoor อยู่แค่ฉากสุดท้ายที่ไปเที่ยว ตามบทภาพยนตร์นะครับไปเที่ยวพัทยานะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถ่ายทำที่ไหนนะครับสำหรับตากล้องที่ถ่ายทำหนังเรื่องนางสาวอบเชยนี้ก็คือคุณ สมานทองทรัพย์สินนะครับซึ่ง ภายหลังนี้มาโด่งดังจากหนังเรื่องสิงห์รถบรรทุกนะครับที่เขาเป็นผู้อำนวยการสร้าง ก็ยังคงเป็นฉากที่คุยกันอยู่ในบ้านนะครับเป็นโรงถ่ายนะครับลักษณะนี้นะครับ ดูนางสาวอบเชยนะครับ นี่ก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับในเรื่องจะแสดงเป็นขุนเริงรณจักรซึ่งเป็นพ่อของ นางสาวอบเชยนะครับลูกสาวปลอมตัวไปเป็นสาวใช้นี่คุณพ่อไม่รู้หรอกครับ ส่วนที่นั่งอยู่ น่าจะเป็นคุณบุษรานฤมิตรนะครับ คุณสุวินก็กำลังเหมือนจะปรับทุกข์นะครับ มาแล้วครับส่งสัญญาณ สุทธิสาวิ่งเข้ามาไหว้คุณพ่อนะครับแล้วก็น่าจะไหว้ พี่สาวนะครับ ซึ่งดูแล้วคล้ายๆคุณบุษรานฤมิตนะครับแต่ไม่คุ้นกับทรงผมนะ ช่วงนี้ก็คงจะ ต่อว่าที่ลูกสาวปิดเทอมแล้วหายไปไหนนะครับลูกสาวเรียนอักษรศาสตร์นะครับในเรื่องนะครับแล้วก็ ปิดเทอม ก็หนีไปเป็นคนใช้นะครับเพื่อที่จะ ไปลองดูที่บ้านของคุณนายลำดวนนะครับ ก็ยืนคุยกันแล้วครับ โคลสหน้ามาอย่างนี้ มีผู้ชายเข้ามานะครับก็คือคุณชาญกัมปนาทนะครับ เรียกคุณสุทธิสาไปนะครับชาญกัมปนาทนี่เป็น พระเอกดาวรุ่งน้องใหม่สมัยนู้นนะครับ คล้ายคุณบุษราจริงๆเลยนะครับเพราะในใบปิดก็มีชื่อคุณบุษราแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งในใบปิดที่มีชื่อ ก็คือคุณศศิธรเพชรรุ่งนะครับ นี่คุณชาญกัมปนาทนะครับก็ปรึกษาหารือกับ คุณสุทธิสานะครับ ตามเรื่องย่อนี่ ยังอ่านไปไม่ถึงฉากนี้นะครับเพราะว่าเรื่องย่อก็ยาวนะครับฟิล์มเหลือมันน้อยถ้าเราเดาอย่างนี้ น่าจะแสดงเป็นน้องชายนะครับ ท่านสังเกตฟิล์มนะครับว่าบางทีเหมือนกับ เปลี่ยนสับฉากเร็วนะครับแบบพูดพูดปั๊บโดดพูดพูดปั๊บโดดเนี่ยจริงๆแล้วฟิล์มตัวนี้จริงๆจะยาวประมาณ20นาทีนะครับแต่ว่ามันจะมีฉากที่เปื้อนรอยน้ำฟิล์มเป็นรอยลอกเข้ามานะครับภาพมันจะแวบลอกเข้ามาผมก็ตัดเล็มๆออกมาหมดนะครับเพื่อ ให้เห็นภาพแบบสบายตานะครับ ฉากนี้มาคุณประจวบฤกษ์ยามดีแล้วก็คุณชาญกัมปนาทนั่นแหละครับ นัดกันมาที่ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ต้องเป็นที่ ชายหาดพัทยานะครับ เพื่อที่คุณสุทธิสาหรือนางสาวอบเชย จะทำให้คุณประจวบนี่ได้แฟนในเรื่องนี้แหละครับ ก็นั่งคุยกันนะครับคุณสุทธิสามาแล้วครับดูชุดครับ ประจวบเข้ามาทักก่อน ก็ยืนคุยกันตรงนี้นานนะครับ นี่ครับคุณประจวบ คุณสุทธิสา เห็นไหมครับ ยืนคุยกันนี่ ถ้าดูหนังไม่ตลอดจะคิดว่าหนังโดดนะครับเพราะว่า สุทธิสานี่จะอยู่ตรงกลางเสมอนะครับแต่กล้องไม่จับให้เห็น3คนพร้อมกันนะครับเหมือนกับถ่ายแปะนะครับ แต่จริงๆสมัยนั้นคุณจันทร์กัมปนาท ผมว่างานยังไม่เยอะเท่า คุณประจวบนะครับไม่จำเป็นจะต้องถ่ายแปะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อาจจะเป็น เทคนิคการถ่ายทำของคุณสมานทองทรัพย์สินนะครับผมสัญญาครับ ถ้าสัญญา <laughs> เวลาแกะบทพากย์นี้ก็ต้อง เดาเนื้อเรื่องไปตามหนังนะครับแล้วก็พยายามหาคำพูดมาให้พูดนะครับ ถ้าปากชัดๆแบบนี้นี่ ต้องทำภาพสโลว์นะครับบางท่านถามว่า รู้ได้อย่างไรว่าพูดอย่างนี้นะครับ วิธีทำก็คือว่า ต้องฉายดูอย่างช้าๆนะครับ คนเราจะพูดประโยคคำพูดหนึ่ง 4-5 คำก็จะหยุดนะครับเราต้องดูว่า เขาพูด 4-5 คำแล้วเขาหยุด ก็ทำไปเท่านั้นแหละครับประจวบวิ่งไปแล้วครับ นี่ครับคุณบุษรานฤมิตร อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็คุณอดุลดุลยรัตน์นะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคล้ายคุณบุษราเพราะว่าสีหน้า หน้าตาคล้ายแต่ทรงผมมันจะโดดนะไม่คล้ายนะครับ ส่วนผู้ชายใส่หมวกก็คือคุณชุมพรเทพพิทักษ์นะครับ แล้วก็มาที่ คุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับชายทะเลเช่นเดียวกันนะครับ เมตตานี่แสดงเป็นกันเจียกนะครับ ก็กำลังจะคุยกับคุณ ชาญกัมปนาทนะครับ เมตตาในเรื่องนี้ก็คือแม่ไม้นะครับในเรื่องนี้เมตตาเป็นแม่ไม้ มิตรชัยบัญชาก็เป็นพ่อไม้นะครับ นี่ก็เกือบจะจบแล้วนะครับ10 นาที เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้ 11-12 นาที ถ้าพากย์ก็จะดูรู้เรื่องแล้วครับแต่ว่า ต้องประหยัดเวลาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า หนังหนึ่งเรื่องนี้10 นาทีทำบทพากย์1วันนะครับ ถ้า60 นาทีก็ทำบทพากย์ ไป6 วันนะครับจากนั้นเราก็จะนัด นักพากย์ของเราก็คือป้าเทพมา1วันป้าแตงมา1วันแล้วก็ป้าสุมาอีก1วันเพื่อพากย์เสียงนะครับเราพากย์กันคนละวันนะครับคนละเส้นเสียง แล้วก็มารวมเสียงพากย์นะครับก็สรุปว่า เราจะต้องพากย์หนังกันอย่างน้อยเรื่องหนึ่ง4วันนะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เลยดูแบบบรรยายไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์สวัสดีครับ